สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับอยู่กับเราทางช่อง อินเตอร์น้ำซิ่งออนทัวร์ดูครับรถครอบครัวครับ จอดสิบล้อไว้หมดเราขี่รถไถขึ้นมากับแม่อะไรกับรถไถมอเตอร์ไซค์นะครับ ข้างหน้าสี่กลางหนึ่งข้างหลังสองครับ
เอาไปต่อ
เอา ดูครับ โอ้ ความบรรลัยของทีมงานครับอยู่นี่ครับ
จะขี่ลัดไปก่อนก็ขี่ไม่ได้แล้วนะ มันย้อน
อาจจะย้อนแสงสักนิดนะครับ ถ่ายตามบรรยากาศนะครับ คงไม่มีมาม่าปลากระป๋อง
กินบ่อยแล้วไม่เอา
อืม
เอาขี่ไปด้วยปรึกษากันไปด้วยเรื่องงานนะ อันนี้คือขี่รถดูงานหรือขี่รถกลับบ้านไปกินข้าว
อืม ไม่สงสารคนที่ตากแดดเลยนะขับรถนี่ อ่าขับรถไปครับคนคนบรรยายก็บรรยายไปครับไม่ ขับแบบไม่สนใจ ครับบอผู้อยู่ในโฮมกับพ่อใครอยู่ในผู้ตากแดดนี่ไหม
ไก่ ไม่ใช่เป็ดน้ำเหรอ
โอ้ยนกเจ้า
นกเจ้า
เออเอา
<laughs>
โอ้ ไปให้คุ้มกับคันเดียว
ประหยัดน้ำมัน
เราได้เหล็กไปทำมันนี่แล้ว เล็กใช้ต้นไม้ คือสิ่งใหญ่แต่ว่าแนวจับเนี่ย
เอาไปทางไหนเอา <laughs>
ฮ้อนวะฮ้อนวะ แล้วฉีดน้ำให้อะน่ะ ฮ้อนวะล่ะน่ะ
ดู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 
โอ้โหดินโป่งครับโอ้ ไปแล้วครับ ไปแล้วเอาเอา ไปแล้วครับโอ้ โอ้ โอ้
ไหนล่ะ เอาเร็วๆมา
<laughs>